เอาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ ได้เวลาเลือก map เล่นแบบอะไรดี Backroom ป่ะ Backroom มอน Backroom ไอ้มอน Backroom Backroom นั่นแหละอย่าเล่นเลยไอ้เหี้ย dark ไอ้สัตว์มันอยู่โหมด hard เอาไม่เอาไอ้เหี้ย
ขอพี่ ใครมันหลับวะอย่าได้รำคาญ ขอบี้มองอ่ะ
ใครมันเลี้ยงหนูตัวหมูป่าไว้วะไหนสัตว์
มันนอนมันนอนเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไง เอ้ย Backroom
ฉันนี่เนี่ย
เอาละครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมเกมได้เริ่มขึ้นแล้วอยู่ใน ชิบหายแล้วม่อน แล้วเกิด Backroom เราหลงทางนะเว้ยถ้าเรา
โคตรสว่างเลยว่ะ
ถ้าเปิดไฟฉายสว่างกว่านี้ กด F ดิมอน
โคตรช่วยได้เลย
ไม่อยู่ดีกีก็ฉานมานะเว้ยชิบหายเลย
เฮียฉัดไม่น่ากลัวเลยซอกูดแมนนี่แหละไอ้เฮีย แปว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  ปัดไฟปัดไฟปัดไฟ ดิ้นไปดีไลท์ดิ้นไปดีไลท์
ปัดไฟดู
ดิ้นไปดีไลท์ดิ้นไปดีไลท์ อ้าวมันเต็มแล้วอ่ะแล้วไงต่อ อ้าวเอามาเริ่มปั่นใหม่คืออะไรอ่ะ
นี่อะไรของมันวะเนี่ย เครื่องรวนเหรอไอ้สัตว์
เอาประแจเลื่อนทุบมากเลยสัตว์
มีกุญแจเหรอ
ประแจประแจประแจ เอาประแจทุบเรื่อยๆมันก็ซ่อมได้อะเชื่อกูดิ แบบนี้เราต้องควายเอ็ดป่ะหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่มีบอกเพราะฉะนั้นถ้ามึงเจอมึงก็สับเกียร์เตะได้เลย
แม่งไงมาแล้ว เก้าเก้าที่ฟอร์เทที่ฟอร์เท เก้าเก้า
อยู่ไหนไอ้มอน
ข้างหลังมึงอ่ะ
มา เร็วอย่าไป
ว่าอะไรจุ๊บ ว่าเลยว่ากันคือ
ไอ้เหี้ยฮิโรฮิโตะไอ้กู ไอ้สัสเอ้ย เป็ดกูคนคิว
แปว ไอ้ตัววันเลยว่า ตอนนั้นเด็กที่มา
บอกว่าจับสเก็ต
The hero never dies โทษมาเราจะตายทันทีเลยเชื่อมึง ไปตัวใครตัวมันไป
มันมา
โอ้ยจับแล้วจับ
ไอหมอเขาตีนนี่เหี้ยนี่ก็
มันไม่ใช่หมอมันคือสเกลมันคือสเกล
ไม่ใช่เหรอ
มันชื่อสเกลชื่อสเกลมันเป็นหน่วยสเกลไม่ใช่ medic ไอ้เหี้ย
หวยแม่งยังบ้าพลังคนอยู่เลยหวยมันรักษานกอยู่
ไอ้เหี้ยคนละตัวมึงจำผิดแล้ว หน้ามันไม่เหมือนกันน้องเลยไอ้เหี้ย
อิโรฮิโตะเอากูอิโรฮิโตะผมก็ตาย ถ้ามันมีปูน
กูมาที่ไหนไม่รู้กูวิ่งไปขึ้นไป
ทางตันทางตันไอ้เหี้ย
กูก็เจอความตันนี่เหี้ย ไอ้แม่
อยู่ไหนเนี่ยมอน ตายที่ไหน ตายไหนอะ
กูมาอยู่ในหลุมที่ไหนไม่รู้แล้วกูออกไปไม่ได้
หลุม
บักตกแบบ
ตรงไหนบ่ โอ้ยเหี้ยกูเห็นหน้ามันแล้วไอ้สัส
บัก มันบิ๊กเฟซบุ๊กอะไรที่อย่าง
หลุมไหนวะ
โอบึงก้า
ฮะโอมึงก้าวเกิดเหรอ
ไม่มีแต่ไอ้เคียนั่นอ่ะไอ้มันชื่ออะไรวะสเกลจำได้ละ
ตกใจ
หา item ดีกว่า
โอ้ย เหี้ยกูตกใจหมดเลยไอ้ตัวฮิโรอิโตะมันวิ่งมาตึ้งเลยใส่หน้ากูเลยเหี้ย
นั่นกูหาซื้อ item มาหนึ่งนะ
ว่าน่าจะพาไอ้เคนมาเล่นด้วยนะดูทรงแม่งปีแตกทั้งวันเลยเหี้ย
ให้กูซื้อ lantern ไหมตะเกียงจะได้สว่างสว่าง
ซื้อไงกดตรงไหน
ขวาย
บอกกู
มันมีกับระเบิดได้ปะเดี๋ยวซื้อมาให้เอาวะ
ไอ้ซื้อไงอ่ะ
ดูดิกูขอซื้อ lantern นั่นก่อนแล้วกัน
ไม่แล้วมึงซื้อได้ไง
ว่ากดไปที่ item shop เนี่ย
มีกดด้วยเหรอ
มีดิ มึงโง่ไงมึงไม่รู้ นี่มันมีเรดาร์ด้วย
อยากเลยก่อน อร่อยแล้วตอนนี้
ใช้ได้6ลาว เรดาร์จะดูได้ว่าฆาตกรอยู่ตรงไหน อ้าวอีมึงดาว
ดาวพ่องอ่ะกูยังยืมหัวโดดอยู่เลยดาว
กูเห็นมันขึ้นมาอะไรอ่ะอพอลโลคริสไอ้บังเก็ตดาวเฮียอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันไอ้นี่ ALA ไอ้สัสอันนั้นมันอาราเซีย1 2 3 4 5ไอ้สัสไม่เกี่ยวกับกู
ตะเกียงโคตรสว่างเลยสัตว์ซื้อมาหนึ่งเฮียตั้ง600เลยไอ้เฮีย
ทำไมสว่าง อยู่ไหนอะมัน
มันไม่มีแสงเลย มันหนักกว่าไฟฉายเว้ย
ทำไมจ่ายมันให้มึงฟรี
อันนี้600
600ยังไม่มีแสง ไอสัตว์แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้วม่อน ฆาตกร เฮ้ยกูเจอ Don't move stay ช่างหัวแม่งเลยกูไม่สนใจกู
มันมูแปลว่ามาห้ามขยับ ส่วน stay แปลว่าอยู่นิ่ง
ไอ้สัส ไอ้ขาตั้งกล้องไอ้เหี้ยเนี่ยขาตั้งกล้องมันขยับได้กูจำกูเห็นเมื่อกี้ โอ้ เหี้ย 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 เหี้ย
ๆเดี๋ยวเฮียอะไรวะแบบ
เรียนเสียงแม่งไงเหี้ย
มันคือตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไร
เหี้ย ไอ้ตัวสีม่วงฟันสีไฟเหี้ยมันฟันสีม่วงไงไอ้สัส
เฮียอะไรวะล่อมาหากูดิ
มึงอยู่ไหน
ไอ้ควายเอ้ย
ตัวสีชมพูอ่ะฟันขาวข้างในเป็นม่วงอ่ะ
อ๋อ
เอาวะน่ะกูอยู่ตรงที่ดอนมูสเตย์อ่ะ หมากูแหละ กูอยู่แถวนั้นแหละ เอ้ยโอ้ย
อ๋อมาเขียนไว้ที่ฝาผนัง ใช่ไหมมาเขียนไว้ที่ฝาผนังใช่ไหม
ไม่ กูบอกตอนนี้ไม่ได้มันไล่กูไอ้เหี้ย เหี้ย
เดี๋ยววิ่งไปเลยเดี๋ยวก็เจออย่างนั้น
มันก็ โอ้มันจะบังเอิญเจอกันได้ไงกูมีแต่บังเอิญเจออุบึงกาไอ้เหี้ยมันจำตะแคใส่กูไอ้สัส กู
ไอ้เหี้ยเรดาร์ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ซื้อไว้แล้วแหละ
ไม่ได้เลย เอา600นั่นแหละ
แล้วมันทำเหี้ยอะไรได้บ้าง
ไรประโยชน์ทั้งคู่เลยไอ้เหี้ยเหมือนให้
เสาสัญญาณเปลืองพลังงานเน็ตป่ะ
ไม่ได้ไม่รู้ดิมันไปแล้ว
กูดาว
คือมึงก็ใจได้ว่าทิศแม่งวนมันแบบมันวนมันวนตามเข็มนาฬิกา
แล้วก็อย่างนั้นเลยแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นนะ
ตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไหนไอ้สัส เฮ้ยน้ำเสียงอ่ะกูไม่เห็นหน้า
กูฟังจากเสียงนิดกูเหี้ย เนี่ยเดี๋ยวกูจะถามไอ้เคนเนี่ยว่ากูจะเอามึงเข้ากลุ่มทีมเนี่ยมันจะเป็นทีมไอ้เนี่ยกูไอ้เนี่ย